กลับมา Daily Post ในช่วงที่สองในช่วงนี้นะครับ เราจะไปพูดคุยกับพี่โก้ชาญชัยกายสิทธิ์นะครับ สวัสดีครับพี่โก้ครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
พี่โก้สบายดีไหมครับ
สบาย สบายดี
ผมผมจำได้ว่าผมอ่ะส่งข้อความไปหาพี่โก้ประมาณสักสี่เดือนที่แล้ว มีรุ่นน้องบอกว่ามีคนปลอม
ครับ
ไอ จี พี่โก้
อ๋อ ใช่ ๆๆ ๆ ๆจำได้แล้ว
หรือปลอม Facebook แล้วผมก็ส่งไปหาพี่โก้แล้วพี่โก้บอกผมว่ามีคนปลอม ไอ จี ปลอม Facebook พี่โก้เยอะมาก
จริง
ทุกทุกวันนี้ก็ยังเป็นอยู่ใช่ไหมครับ
ก็ ก็ยังมีอยู่ มี มีแบบเพื่อน ๆ มีคนที่รู้จักอะครับ ก็จะส่งมาแบบแคปมานะ เปลี่ยนชื่อเรา
อย่างนี้ อ่ะเปลี่ยนเปลี่ยนจากเปลี่ยนจากชาญชัยกายสิทธิ์เป็นชื่ออื่นใช่ไหมฮะ
อะไรนะครับ ใช่ ๆ เปลี่ยนเป็นชื่อแบบ บางทีบอกว่า โสด เข้าไปอยู่ในกลุ่มคนโสดก็มีนะ หาคู่อะไรอย่างเงี้ย
ครับ
เต็มไปหมดเลย ซึ่ง ซึ่งเราก็แน่ใจว่าไอ้ที่ไปทำเนี่ย สแกมเมอร์ทั้งนั้นแหละ
อย่างนี้คือ
เพราะหนึ่ง คือเขา เขาไม่รู้จักเรา ใช่ไหม
คือคือพี่โก้ก็ต้องบอกคุณผู้ชมทางบ้านด้วยว่าถ้าเห็นรูปอย่างเงี้ยไปโผล่ในกลุ่มนู่นกลุ่มนี่อะไรที่เป็นการยืนยันแน่ว่าไม่ใช่พี่โก้
อะไรที่เป็น การยืนยัน ว่าไม่ใช่ผม มันยากเหมือนกันนะ มันยากเหมือนกันคุณเอก เพราะว่าคือ เขาเอารูปเราไปหมดเลยอะ คือเขาแทบจะแบบไปดู
มัน
ไปดูในไอจี ไปดูในเฟซเรา แล้วก็แบบเอารูปไปหมด อะไรอย่างเงี้ย แล้วก็แบบไป ไปทำเป็น เป็นประวัติอีกคนหนึ่งอะ เขียนเรื่องเขียนราวอะไรจน
อืม
จนเรารู้สึกว่า โอ้ กูเป็นอีกคนหนึ่งเลย อะไร เงี้ย <chuckles> นึกออกไหม
มันมันมันต้องมันอาจจะต้องมันต้องอาจจะมีคำถามลับว่าเป็นชาญชัยกายสิทธิ์จริงไหม
เราจะรู้สึกว่า มันไม่ได้อะ สุดท้ายก็จะ จะรู้ จะ จะรู้ตอนไหนรู้ไหม รู้ตอนที่มีเพื่อน
ครับ
ๆ มี อ่า อย่างคุณเอกเคย เคยเจอใช่เปล่า แล้วก็
อ่าครับ
เนี่ยส่งมาให้ผม แบบเนี้ยเยอะมาก แล้วก็อีกกรณีหนึ่ง ก็คือว่าจะมี เอ่อ จะมีคนที่ ที่น่าจะโดนหลอกไปแล้วแหละ เขาก็เข้ามาแบบเหมือน
ครับ
เหมือนเขาโดนหลอกไปแล้ว โดยโดยผมที่เป็นคนอื่นอะนะ
ครับ
เสร็จปุ๊บเขามาหาผมเจอตรงนี้เสร็จปุ๊บ เขาก็ add เข้ามาแล้วพยายามคุย คุยไปคุยมาเหมือนหลอกถามว่านี่นั่น
อืม
อะไรอย่างเงี้ย จนรู้ว่าเราเป็น
อืม
บ เป็น เป็น เป็นเจ้าของ เขาก็พูดเหมือนกับว่าเราอะไปหลอกเขา ไปเอาเงินเขามา
อืม
อะไรอย่างเงี้ย แล้วมาใช้ชีวิตอยู่สบาย เพราะแบบภาพชีวิตไลฟ์สไตล์ผมก็จะไปกินไอ้นู่นไอ้นี่ไอ้นั่น
ครับ
เต็มไปหมด เที่ยวที่นู่นที่นี่ อะไรอย่างเงี้ยครับ เขา เขาเขียนมาประมาณว่า
ครับ
ที่เอาไปอะเอามาคืนหน่อยนะ เราก็แบบ ฮะ
<laughs> ถึงว่าทีมงานผมทักพี่โก้ไปใน
เกิดอะไรขึ้น
ไอ จี สามวันกว่าจะตอบ
ไม่ คือผมก็ต้องเช็กก่อนไงว่า ใครอะที่เข้ามา ถ้าเกิดว่าไม่ได้ ไม่ได้เป็นเพื่อนเราจริง ๆ ใช่ไหม เราจะเริ่มรู้สึกแบบแขยง ๆ อะ นึกออกเปล่า คือเราเองเนี่ย เอาแค่ เอาแค่มิจฉาชีพที่มันโทรศัพท์มาเนี่ย พัสดุคุณส่งไม่ได้นู่นนี่นั่น
ครับ
ก็ ก็เยอะแล้ว ใช่ไหมครับ แล้วยังมีแบบทักมาใน
อืม
ใน ในแบบหลังบ้านอะ ตามช่องทางต่าง
อืม
ๆ อะ มันก็เลยรู้สึกว่า เออ ใช่ไหมวะ อะไรอย่างเงี้ย ก็ ก็ ก็มีมีระแวงเหมือนกันครับ
อืม
มีระแวง
อา ๆ ๆ ผม ผมพอเข้าใจได้นะครับ แต่ว่ามันจะมีคำถามหนึ่งที่
<chuckles>
ที่ทีมงานเนี่ยอยากจะถามพี่โก้มาก แล้วก็ผมมั่นใจว่าคุณผู้ชมทางบ้านก็อยากรู้ คือถ้าผมจำไม่ผิดพี่โก้เกิดประมาณปี สองห้าหนึ่งเจ็ด
<chuckles>
ใช่ไหมครับ
<chuckles> เอ่อ <chuckles> นึกยังไงถามเรื่องอายุครับเนี่ย
พี่ คือเพราะว่าคือพี่โก้ไม่เคยบอกเลยว่า
ฮะ
คือพี่โก้ทำยังไงถึงเป็นคนที่เกิดปี สองห้าหนึ่งเจ็ด แล้วยังดู เขาเรียกว่าอะไร ผิวพรรณดี หน้าตาดี ผมก็ยังดี มีวิธีดูแลตัวเองยังไงบ้างครับ อ่ะ อย่างเช่น ก่อนนอนทาครีมอะไรบ้าง เป็นต้น คือ คืออย่างเงี้ย ผมต้องเรียนพี่โก้ก่อนช่วง Behind the Scene ของรายการเราเนี่ย มันจะเป็นการคุยในเรื่องที่ไม่เคยมีคนชวนพี่โก้คุยแบบนี้ในรายการไหน
<chuckles>
แล้วอันเนี้ยก็เป็นสิ่งที่ทางทีมงานเรากำลังระดมคำถามว่า เฮ้ย เขาเกิดปี สองห้าหนึ่งเจ็ด นะพี่โก้บอกใช่ แต่ผมรู้สึกอะผมมันหน้าแก่กว่าภาคกว่าพี่โก้อีก
อ้าว แล้วแล้ว
ผมว่าผมเกิด สองห้าสองหนึ่ง
แล้วแล้วเอกเกิดปีไหน สองห้าสองหนึ่ง
สองห้าสองหนึ่ง ครับ
สองห้าสองหนึ่ง สองห้าสองหนึ่ง แต่ว่ากำลังจะเป็นท่านผู้พิพากษานะครับคุณผู้ชม
อ๋อ ยัง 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 ยังอ่านหนังสือเต็ม
เพราะฉะนั้นมิจฉาชีพมาจะ ชวนันท์ไม่ต้องไปอะไรเลยนะครับ เพราะว่าคุณจะโดนหนักมาก ๆ
มัน มัน มันมัน
<laughs>
มัน พี่ พี่โก้เสียเงินนิดหนึ่งใช้มี มี มีต้า Vertify มันก็โอเคระดับหนึ่งแล้วครับ
ก็ไม่ได้อยากเสียตังค์ไง
เพียงเพียงแต่ว่า เพียงแต่ว่าพี่
เออ
ผมต้องเจาะเข้าไปประเด็นที่ว่าพี่โก้ อ่ะ สมมุติเนี่ยจะนอนเนี่ย ทาครีมอะไรบ้าง
เอางี้ข้อแรก ข้อแรกผมไม่ confirm ว่า สองห้าหนึ่งเจ็ด หรือเปล่า เพราะว่ามันแบบ
ครับ
<chuckles> เรื่องปีลืมมันไปเถอะนะ แต่ว่าทาครีมอะไรบ้าง
ครับ
ผมเนี่ย ด้วย ด้วย ด้วยความที่ ตอนเล่า เล่ายาวนิดหนึ่งนะ ฟังฟังได้ใช่ไหม?
อาจจะได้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 ครับ อันนี้คือรายการเราดีไซน์ออกมาเพื่อจุดนี้โดยเฉพาะ
คือผมอะ ผมเข้าไปช่อง สาม เนี่ยนะ ผมต้องบอกคุณ คุณผู้ฟัง คุณผู้ชมก่อน ถ้าเกิดยังจำผมได้ อะไรเงี้ย เมื่อ
สองห้าสี่ศูนย์
สองห้าสี่ศูนย์ รู้อีก
ผมอยู่ปีสอง ผมจำได้ผมดูข่าว
ผม ผมเริ่มปี สองห้าสี่ศูนย์ ใช่ไหม แต่ว่ากระบวนการก่อนหน้านั้นที่ผมจะเข้าไปได้เนี่ย ผมก็ต้องผ่านการเทสต์หน้ากล้องอะไรทุกอย่างแบบ ทุกด่านอรหันต์น่ะของช่อง สาม อะเข้าไปอะ จนสุดท้ายแล้ว อ่า ผมก็ได้แบบเข้าไปอยู่ผู้ชาย ห้า คนสุดท้ายเนาะ แต่ว่าพอถึงเวลา พอถึงมือ มือนาย นาย นาย นายหนึ่งปราชญ์ในสมัยนั้น
อืม
คือ เอ่อ ปรากฏว่า กองบรรณาธิการเลือกแล้ว ส่งเข้าไปแล้ว นายบอกไม่เอา ไม่เอาเพราะว่า ตอนนั้นผมแบบสภาพมันไม่ใช่อย่างเงี้ย มันจะแบบผอม คุณ คุณลองนึกถึงไอ ไอศกรีมโคนเนาะ แหลม ๆ อะ แล้วผมผมจะเยอะมาก
ฮะฮะ
มันจะเหมือนไอศกรีมโคนแบบหน้าแหลม ๆ ดำ อะไรอย่างเงี้ย คือ
ครับ
ภาพ ภาพมัน มันไม่ได้เลยในสมัยนั้นกับ กับ อ่า พิมพ์นิยมของช่อง สาม ซึ่งต้อง
ครับ
ขาว สวย หรือหล่อ
อืม
หรือตี๋ อย่าง อะ เอก ชมนันท์นี่ใช่แล้ว ใช่เปล่า แต่แบบชาญชัยอะจะเป็นอะไรที่แบบว่าไทย ดำมาก อะไรอย่างเงี้ย ก็มันก็จะมีปัญหากับการเข้าไปทำงานมาก อะไรเงี้ย จนผมต้องแบบทำงานข้างนอกก่อน นายบอก ไปทำข้างนอกก่อน ไปรายงานข่าวข้างนอกก่อนเป็นผู้สื่อข่าวก่อน
ไปไปเป็นผู้สื่อข่าว
ปี สอง ปีให้แบบก่อนจะเข้ามา อะไรเงี้ย ก็ระหว่างนั้นก็ค่อย ๆ พัฒนาไปเรื่อย ๆ แต่ว่าเรื่องกลับมาที่ครีมใช่ไหม ใช้อะไร
ใช่ครับ
เด็ก ๆ มันไม่มีสตางค์ไง แต่ว่าผมอะคิดว่าตัวผมผิวผมจะเป็นยังไงไม่รู้อะ แต่หน้าผมเนี่ยอย่างน้อยต้องทาครีม ครีมอะไรก็ได้ถูก ๆ สมัยเด็ก ๆ เราไม่มีสตางค์ ครีมอะไรผมจำไม่ได้ สมัยก่อนน่าจะ Hazeline Snow ตอนเด็ก ๆ นะที่รู้จักอะ
อืม
ตอนนี้มันเอากลับมาขายอีกรอบแล้วใช่ไหมครับ มาเป็นสปอนเซอร์ได้
ฮะ
<chuckles> อันนั้นน่ะใช้มาตั้งแต่เด็ก
<laughs> ครับ
แต่พอ พอเราพัฒนาผมเข้าช่อง สาม ได้ปุ๊บ เรามีสตุ้งสตางค์ปุ๊บเนี่ย จาก Hazeline Hazeline Snow เราก็จะเปลี่ยนเป็น Estee Lauder
อืมตัวไหนครับ
เราใช้เราใช้เฉพาะ Night Night Repair
อ๋อ Night Repair
เราไม่ชอบ เราไม่ชอบใช้หลาย ๆ ตัว อะไรเงี้ย ถ้าแบบ เอ่อ หน้าตัวหนึ่ง ขอบตาตัวหนึ่ง ตรงนู้นตรงนี้ คือแยก อะไรเงี้ย เราไม่เอา เราแบบ เราเราขี้เกียจ
ขอขวดเดียวขวดเดียวแล้วก็โปะทีเดียว
ขอขวดเดียว เราก็ใช้ Night Repair นี่แหละทามันทั้งหน้า ขอบตงขอบตาเราก็ทาหมด แล้วถึงคอเราก็ทา ๆ ๆ ๆเพราะว่า
ทุกวันนี้ก็ยังใช้ Estee Lauder อยู่นะ Night Repair
ก็ใช้ ก็ใช้
มีมาร์กหน้าอะไรเป็นพิเศษไหมครับ
คือใช้มาอย่างเดียว ไม่ ไม่มีอะไร ผมไม่ได้ใช้อะไรอย่างอื่นเลย
อืม
ผมเป็นคนขี้เกียจมากในการที่แบบต้องมามาสก์หน้า อะไรเงี้ย จริง ๆ เวลาไปเที่ยวไปอะไรก็จะซื้อของพวกนี้มาเยอะมาก แต่ว่าใช้ครั้งเดียวแล้วก็วาง ขี้เกียจ เป็นคนขี้เกียจมาก
อืม
เอาจริง ๆ ผมไม่ได้บำรุงหน้าอะไรใด ๆ เลย
เออ
ถามว่ามีมีดหมอไหม อะไรอย่างเงี้ย เข้าคลินิกไหม อาจจะแบบเข้าแบบทำหน้า ทรีตเมนต์ อะไรธรรมดา แต่ร้อยไหมไม่มี Botox ไม่เคย ฟิลเลอร์ไม่มี ไม่ใด ๆ เลย
อย่างนี้คือมันก็ต้องสะท้อนไปถึงการกินการอยู่การนอนด้วยสิฮะพี่โก้
ผมเชื่อว่าส่วนหนึ่ง อันนี้ไม่รู้เป็นความเชื่อที่ถูกหรือเปล่า ช่วงที่ ช่วงที่พีก ๆ อยู่กับช่อง สาม อะครับ มัน มันมีช่วงที่แบบช่วงผมทำงานอ่านข่าวดึกเนาะ
ครับ
ข่าววันใหม่ ตะเวนข่าว ซึ่งมันดึกมาก
โอ้ เออเออ
ชีวิต ชีวิตช่วงนั้นผมอะ มันจะ ผมตื่นรู้ไหมกี่โมง
ถ้า on air ตีสามใช่ไหมครับต้องมั่นใจว่าตื่นเที่ยงคืนครึ่ง
เอ่อ มันจะไล่มาตั้งแต่เที่ยงคืนเป็นต้นไปแล้วมัน
อ๋อเที่ยงคืนเที่ยงคืน
ขยับไปเรื่อยๆเที่ยงคืนตีหนึ่งตีสองอะไรเงี้ยเสร็จตีสาม
อืม
ก็ ช่วงตีสามออกจากช่องใช่ไหมครับก็ยังไม่หลับตื่นก็มานั่งดูซีรงซีรีส์ สุดท้ายกว่าจะหลับก็ประมาณตีสี่ตีห้าใช่ไหมหรือบางทีเช้าไปเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยช่วงกลางวันเนี่ยเราไม่โดนแดดเลยนะ ตั้งแต่แบบเช้าพระอาทิตย์คนอื่นพระอาทิตย์ขึ้นออกจากบ้านไปทำงานนะครับชาญชัยพระอาทิตย์ขึ้นคือช่วงเวลาที่เริ่มหลับ แล้วก็หลับไปเลยจนกระทั่งแบบบ่ายบ่ายสามอะไรเงี้ยตื่น
อืม
สามสี่โมงห้าโมงตื่นมาแต่งตัวกว่าจะออกจากบ้านทุ่มหนึ่งสองทุ่มสามทุ่มอะไรเงี้ย คือเป็นแวมไพร์ ผมไม่โดนพระอาทิตย์เลยประมาณเกือบสิบปี
อืม
ไม่โดนพระอาทิตย์เลย
ช่วงข่าววันใหม่น่าจะปี
ไม่เห็นแต่ว่า ใช่
เดี๋ยวนะปีสี่แปดป่ะฮะ
เราๆนั้นนะครับผมจำไม่ได้แต่ว่ามันเกือบๆสิบปีที่แบบไม่ไม่ได้โดนพระอาทิตย์เลยผมก็เลยรู้สึกว่า
อ่า
มันอาจจะเป็นช่วงเวลาที่ผมโดนโดนสตาร์ฟไว้ก็ได้ ไม่ไม่โดนไม่โดน
อืม
ยู วี อะไรเงี้ย ก็เลย
ครับ
หน้าหน้ามันเลยไม่ค่อยเปลี่ยนมันไม่ไม่ค่อยเปลี่ยนผมก็เออผมก็แปลกใจตัวเองเหมือนกันว่า เออมีแต่คนทักว่าหน้าไม่เปลี่ยนเลยนะหน้าไม่เปลี่ยนเลยนะ
อันนี้อันนี้แล้วนอกนอกจากขอเป็นเป็นองค์ความรู้แล้วกันนะพี่โก้ครับนอกจาก Estee Lauder Night Repair ก่อนนอนแล้วมันมีอะไร เช่นกันแดดอะไรอีกไหมหรือทาก่อนแต่งหน้าอะไรอ่ะเป็นความรู้ให้คุณผู้ชมหน่อยฮะ
อันนี้ก็ขี้เกียจอีก กันแดดเนี่ยคือ ต้องบอกก่อนว่าก่อนเอ่อปกติเราเราออกจอตลอดใช่ไหมเราอ่านข่าวทุกวันเนี่ย ในช่วงเวลาสิบยี่สิบปีที่ผ่านมาเรามีคนแต่งหน้าให้เราทุกวันน่ะซึ่ง
ใช่
เอ่อ เอาจริงๆอ่ะด้วยความขี้เกียจเนาะ ออกจากบ้านเราแทบไม่ได้ทากันแดดเลยครับเพราะเราไม่โดนแดดถูกป่ะพอเราไม่โดนแดดเราก็ไม่อะไรเลยแต่ว่าเอ่อโอเคแสงในสตูดิโอเนี่ยมันก็มีเขาก็บอกว่าต้องต้องใช้กันแดดซึ่ง
อืม
ผมก็ไปนั่งช่างแต่งหน้าก็ทาครีมกันแดดแต่งหน้าให้ผม ผมแทบไม่ได้ใช้
มีมีแพ้ยี่ห้อไหนไหมครับ
ผมแทบไม่ได้ใช้เลยไม่มี
อ๋อใช้ใช้ทุกยี่ห้อ
ไม่มี ใช้ได้หมดเลยอ่ะใช้ใช้อะไร Kanebo Kanebo ไอตัวตัว อา อา Alive หรือสักอย่างผมจำจำไม่ได้ มีตัวนั้นแต่จริงๆก็ใช้ได้หมด Biore อ่ะง่ายๆเลย
เออเออครับ
Biore นี่คือดีดีสุดดีสุดถูกสุด ไม่ต้องใช้อะไรเยอะแยะเลยครับ
ของผมผมนี่สมัยผมผมนี่แพ้เครื่องสำอางเยอะมากนะฮะ
ฮะ
พูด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 ได้นะทีมงาน
พูดได้
แพ้อ่ะพี
แต่เราพูดยี่ห้อไม่ได้
เอส Anti เอาพูดยี่ห้อเลย พี เอส Anti บี
อ่ะได้
เอส ซี Sunway เอ็ม ที ไอ Lipstick Nivea หกยี่ห้อ เวลาโดนนี่คือหน้านี่คือแบบเหมือนเหมือนผลัดเซลล์ผิวคือลอกเป็นแผ่นๆเลยฮะ
เออ ไม่เคย ผมไม่เคยมีอย่างนั้นเลย หน้าผมอาจจะด้าน ก็ได้ <laughs>
โอ้โหผมนี่
ผมไม่เคยแพ้เลย
ไม่ได้
ไม่มี
เอ้าแล้วแล้วแล้วอย่างนี้คืออ่านอกจากนอกจากครีมก็ดูไม่มีอะไรซับซ้อนมากแล้วแล้วพี่โก้ดูแลการการกินการนอนยังไงครับมีแบบว่าวิตามินเป็นพิเศษหรืออาหารอะไรเป็นพิเศษหรือเปล่า
เอ่อ มีอยู่ช่วงหนึ่งที่เมื่อก่อน สมัยก่อนนะ จะมีแบบดารงดาราเขาแบบเอาวิตามินมาโชว์ให้กินเนาะ วิตามินนู่นนี่เป็นกำมือแล้วกิน
ครับ
ผมก็เคยทำแบบนั้นนะ แต่ว่าผมรู้สึกว่ามันจะมีผลต่อตับไตผมเนี่ย
อ่ามันไปรวมอยู่ที่ตับ
เสียเยอะก็เลยแบบผมก็หยุด ผมก็หยุด ผมไม่ได้กิน กินอะไรเป็นพิเศษขนาดนั้น ถ้ากินเหรอ Zinc กิน Zinc
อืม
วิตามินซี แล้วก็ของผมอาจจะแบบต้องมีวิตามินบีบ้าง อะไรเงี้ย พวกเนี้ยก็กิน ได้
อืม
อา ส่วนอย่างอื่น อย่างอื่น อย่างอื่นก็มีบ้างกินโสมเกาหลี อะไรอย่างเงี้ย มี มีบ้างมีบ้าง
อืม
แต่พวกรังนกผมไม่เอานะ
แล้ว
ผมรู้สึกว่ามัน มันหยุ่ย ๆ อะ ผมกินไม่ได้
แล้ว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 เหมือนอาหารคือพี่โก้ก็ทานปกติคือมื้อเช้ามื้อเที่ยงมื้อกลางวันข้าวกะเพราไข่ดาว
ปกติเลย ทุกอย่าง ไม่เคย ไม่เคยเลี่ยงมัน ไม่เคยเลี่ยงอะไร ก็
ผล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 เลือดไขมันอ๋อไม่ทานเนื้อวัว
มีมีไม่ทานเนื้อ ไม่ทานเนื้อวัว ไม่ทานเนื้อวัว
แต่ว่าแต่ว่าคือผลเลือดคือก็คือไขมันในเลือดก็ยังโอเคอยู่ใช่ไหมฮะ
<chuckles> ช่วงหลัง ๆ มีเหมือนกัน มีช่วงหนึ่งที่พีกแล้วแบบไขมัน
มีคอเลสเตอรอลเริ่มเริ่มสูงขึ้นมาใช่ไหม
เพราะว่าชาบูหมูกระทะมาบ่อย คือสัปดาห์
อ๋อ
สุดสัปดาห์นี้ที่บ้านจะเอาแล้ว ที่บ้านเขาเรียกบ้านเด็กอ้วน คือคนในบ้านเนี่ยก็จะแบบ "ไป ไปไหน ไป อา เจ้านี้ ไป เจ้านี้" ทุกอาทิตย์ทุกอาทิตย์
อืมอืม
ช่วงนั้นมันก็เลยแบบมีไขมันนะ คอเลสเตอรอล อะไรเงี้ย แบบเยอะเหมือนกัน แล้วก็บวม
อืม
ตอนนี้ก็เริ่มเริ่ม
ครับ
เริ่มพยายามแบบ control อ่า พวกชาบูหมูกระทะจาก <chuckles> สัปดาห์ละเกือบ สอง ครั้งเนาะ ให้กลายเป็นสัปดาห์ละครั้ง แล้วก็ อะ เดือนหนึ่งเอาสัก สอง ครั้งพอ อะไรเงี้ย
แล้วแล้วแล้วชาบูหมูกระทะเจ้าที่ชอบไปเป็นพิเศษเห็นไปบ่อยนี่คือเจ้าไหนครับพี่โก้
ก็ตอนนี้เหรอ เมื่อ เมื่อก่อน เมื่อก่อนกินอะไรอะ เอ่อ ผม ผมลืมชื่อเฉยเลยอะ เสีย โมโม่
เอาโมโม่
กินโมโม่
อ่าโอเค
แล้ว หลัง ๆ เนี่ยว่าชอบกินหม่าล่า ใช่ไหม ก็แบบมี Hot Pot Man ราคาไม่แรงแล้วแบบว่า
อืม
เอ่อ หม่าล่า อะไรเงี้ย ก็กินอยู่ประมาณ
ชานชานชัย confirm
<chuckles> อย่าสิ <chuckles>
ชานชัย confirm ไหมครับ
กินได้หมดเลย อะไรอย่างเงี้ย เออ ชอบมาก
อ่าแล้วมันมันมีอีกอย่างที่ผมผมสังเกตจากตัวพี่โก้อย่างหนึ่งก็คือว่าอ่าทรงผมพี่โก้ไม่ค่อยเปลี่ยนแต่ว่าวันนี้ที่ผมมาสัมภาษณ์พี่โก้คุยกับพี่โก้ตอนนี้ก็คือพี่โก้เหมือนย้อมสีผมด้วย คือการย้อมสีผมมันมันก็ต้องบอกคุณผู้ชมทางบ้านว่าการย้อมสีผมเวลาเราไปออกอากาศเนี่ยมันส่งผลเรื่องการทำให้หน้ามันสว่างขึ้นด้วยหรือเปล่าหรือว่าพี่โก้ย้อมเล่นๆหรือมีเจตนาในการเพื่อออกอากาศด้วยฮะ
เอ่อ เอาแต่แรกเลยก็คือว่าเป็นคนผมหงอก เนี่ย
อ๋อมีผมงอก
ผมมีผมหงอกไวมาก อายุน้อย ๆ ก็มีแล้ว แล้วมันก็จะมีแบบรอบ ๆ ตรงเนี้ยครับ แล้วผมผมเนี่ยมันจะเป็นผมแบบ ผม ผมตรงและผมดีด เพราะฉะนั้นเนี่ยผมจะตัดผมเนี่ยมันจะไม่ได้มีหลายทรงมากครับ
ครับ
ส่วนใหญ่จะต้องแบบไถข้างให้แบบเกรียนไปเลยอะ พอไถข้างเกรียนไปเลยเนี่ย ไอ้ผมหงอกมันก็ไม่เห็นใช่ไหม แต่พอช่วงไหนที่แบบเรา เรา เราผมยาวขึ้นมาปุ๊บเนี่ย มันก็เลยจำเป็นจะต้องทำ ทำสีบ้าง ช่วง
อืม
ผม ผมต้องยอมรับว่าช่อง สาม คือ คือ คือดีมาก ๆ เนื่องจากว่าผมทำผมมาแล้วทุกทรง นึกออกเปล่า สมัยก่อนน่ะเขาไถกันแบบลึกขนาดไหนนู่นนี่นั่น
มันจะอ่า
ผมทำมาหมดแล้ว แล้วนายไม่เคยว่า
อืม
คือนาย นายคือแบบว่า เขาจะมี เขาจะมีร้านประจำ เราพูดได้เนาะ เอ่อ สปอนเซอร์ของเราเนี่ยจะมีตั้งแต่สมัยก่อนเกตสยามเนาะ
ได้ครับ
เกตวดี อะไรอย่างเงี้ย
อืม
ที่เป็นสปอนเซอร์เรา แล้ว แล้วการที่ ที่เราอะไปอยู่ที่ร้านเหล่าเนี้ย ไปอยู่ได้เป็นวัน ๆ เลยนะ เขาก็ไม่ว่า ก็ถือว่าเป็นการดูแลลุก ดูแลสภาพ
อ๋อใช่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 ผมอ่าผมเคยไปไปนั่งอยู่เหมือนกันช่วงนั้นอ่านช่องเก้าแล้วเป็นสปอนเราเป็นสปอนเซอร์
ผมเรา นึกออกไหม
เขาก็จะให้อ่าเราก็
เราไปเกตวดีอะเราไปกี่โมง จำได้ไหม?
อ่าเขาให้เราอบผมทำนู่นทำนี่ผมเห็นเพื่อนผู้ประกาศผู้หญิงก็ไปนั่งทั้งวัน
ทำทุกอย่าง ใช่ครับ อยู่ทั้งวัน
อืม
อยากทำอะไรทำ อยากตัดทรง ทรงไหน เราจะมีช่างประจำของเราเลยทำให้เรา อา สีผมอยากทำไหม อา ทำ ทำไปเลย จะกี่สีก็ ก็ว่าไป คือจุดประสงค์แรกคือปิดหงอก แต่ตอนหลังเนี่ยพอทำปุ๊บ ทุกอาทิตย์เลยนะครับ เอ๊ย ไม่ใช่ทุกอาทิตย์ อย่างน้อยก็ สอง อาทิตย์ครั้ง เดือนหนึ่งครั้ง อะไรอย่างเงี้ย ทำไป ๆ ผมเนี่ย ผม ผมเป็นคนผมดกมาก แรก ๆ คือดกมากจริง ๆ แล้วพอทำสีผมไปเรื่อย
อืม
ๆ มันเริ่มแบบเหมือนบางลงอะ ผมก็เลยพักบ้าง แต่ก็ยังทำบ้าง
อ๋อ โอเคครับงั้นมันมีอีกคำถามหนึ่งก็คือมีหลายคนไม่ทราบว่าพี่โก้จบนิติศาสตร์จุฬาอันนี้เป็นคำถามจากเด็กนิติศาสตร์พี่โก้จะมาร่วมสนุกกับเนติบัณฑิตอีกไหมครับ
อือฮึ <laughs> ผมรู้สึก guilty มากเลยนะ ผมเนี่ยเป็น เป็นเด็กที่เขาเรียกว่าเป็นนิติศาสตร์และการบันเทิง
อ่าจบนิเทศด้วย
นิติศาสตร์ โดยแท้ ไม่ ๆ คือจริง ๆ อะผมเป็น ผมเป็นนิติศาสตร์โดยเนื้อแท้ โดย โดยกำเนิด
ใช่ใช่นิติศาสตร์จุฬาครับ
แต่ว่า ด้วยความ ด้วยความที่จริง ๆ แล้วอะ ผม ผมชอบอะไรทางด้านสื่อสารมวลชนมาตั้งแต่เด็ก ๆ เนาะ ผมก็ จริง ๆ ผมก็อยากเข้าวารสาร เข้านิเทศ อะไรอย่างเงี้ย แต่ว่า
อ่าก็
โชคชะตามันพาลง
ครับ
มาลงนิติ คณะเราติดกันแบบนี้ ใช่ไหม เราก็เราก็มีความเพียรพยายามว่าในระหว่างที่เราเรียนกฎหมายไปด้วยอะเราก็ทำงานด้านอื่นแบบจัดรายการวิทยุไปวิทยุจุฬานู่นนี่นั่นมันก็มีประตูมาเรื่อยๆจนกระทั่งโชคดีที่ท่านอาจารย์ธงทองจันทรังสุอาจารย์ผมเนาะ
อ่าครับครับครับ
ท่าน แต่อาจารย์ธงทองท่านรู้ว่าเอ้ยโก้ชอบ
อ่า ผมผมเคยเรียนกับท่านเหมือนกัน
อ่าอาจารย์ท่านรู้ไงว่าโก้ชอบเรื่องนี้ท่านก็เลยบอกอ่ะ งั้นเอา เอาเอาแฟ้มจดหมายที่คนน่ะเขียนมาปรึกษาศูนย์กฎหมายเพื่อประชาชนของคณะนิติศาสตร์จุฬาเอาแฟ้มเนี้ยไปลองทำ demo มาให้ซิ ว่าถามตอบกฎหมายเนี่ยจัดรายการเป็นยังไง
อืม
ผมก็แบบโหนั่งทำ ตั้งแต่ ประมาณสามทุ่มเสร็จตีสี่ แล้วก็เอา demo ไปให้อาจารย์ สองวันผ่านไปอ่ะไปจัดรายการพี่หน่อย จากนั้นมาบอกยาวเลยครับ มันมีมาเรื่อยๆป๊อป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  อย่างนั้นเลยเพราะฉะนั้นเนี่ย ถามว่า ยังอยากเป็นท่านไหม ลึกๆอยาก อยากเป็นผู้พิพากษา ในตอนนี้นะแต่ว่าความรู้ทางด้านกฎหมายนั้น จะเรียกว่าคืนอาจารย์ไปไหม
เดี๋ยวพี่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 โก้ไม่ได้เปลี่ยนประมวลกฎหมายมากี่ปีแล้วครับ
โอ้ย จำไม่ได้แล้วอะว่าเล่มล่าสุดคือเมื่อไหร่มันนานมากแล้วจะได้ใช้จะได้ใช้กฎหมายเนี่ยก็ตอนที่แบบเราอ่านข่าวเนาะทำเนียบ
ครับ
สภาการบัญญัติกฎหมายนโยบายอะไรต่างๆที่มันมีเรื่องของกฎหมายให้เราเกี่ยวข้องเราจะบอกเราจะเก็ตไวมาก อันนั้นอ่ะคือสิ่งที่ได้ใช้มากที่สุดละหรือแม้แต่เรื่องของคดีความคดีฆาตกรรมนู่นนี่นั่น
อืม
คือเราจะเข้าใจ concept ของมันอ่ะอันนี้คือการได้ใช้กฎหมาย
อืม อ่า concept องค์ประกอบกฎหมายอาญาครับ
นั่นคือมา จะจะเข้าใจมันหมดแล้วแบบจะ get get เร็วอ่ะ get เร็วแล้วสามารถอธิบายได้เป็นฉาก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 อันนั้นคือคุณประโยชน์มากๆจากการเรียนกฎหมายได้ถามว่าตอนนี้
ก็
จะไปเรียนเนเนี่ยผมพยายามมาแล้วสองรอบพอเข้าไปเรียนได้แป๊บหนึ่งก็ งานยุ่งเรียนทีไรงานยุ่งทุกที
เดี๋ยวเดี๋ยวนี้รู้สึกมีเรียนออนไลน์แล้วครับพี่โก้ที่เนติบัณฑิตเขามีออนไลน์ให้แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็มีสถาบันกฎหมายเปิดเยอะแยะ นะครับจบรายการอาจจะมีสถาบันกฎหมายติดต่อมาหาพี่โก้ก็ได้ว่าติวให้ฟรี
ครับ
รับประกันชาญชัยจบแน่เน
มาสิ ถ้าถ้าทำให้ชันชัยเรียนจบเนได้ก็เป็นท่านได้ก่อนอายุหกสิบปีเนี่ยผมจะบอกขอบพระคุณเป็นอย่าง
มันมันพี่พี่โก้ก็ต้องผ่านสี่ขาของเนให้ได้นะครับ
ยังไม่รอดเลย ยังไม่รอดเลยครับ คุณเอกชวนันท์เป็นเป็นติวเตอร์ผมได้ไหมล่ะ
โอ้โห ตอนนี้ตอนนี้เขียนบทความกฎหมายส่งเพจต้องมีอัดรายการกฎหมายเดี๋ยวจะ on air อีกแค่นี้ก็จะไม่รอดเหมือนกันครับ มาจัดรายการ on air อีกครับแค่นี้ก็ ก็จะร่วงเหมือนกันครับพี่โก้แต่ว่าก็ยังพยายามอัดอยู่
ชวนไปจัดข่าวได้นะ
ครับเดี๋ยวเดี๋ยวคุยกับทีมงานเบื้องหลังเดี๋ยวมาสลับกัน
โอ๊ยตาย
ดีครับดี ก็เดี๋ยวลองดูครับก็
แต่จริงๆผมยากนะ ผมยาก ผมพยายามมาสองรอบแล้ว แต่มันก็ไม่รอดอะ คือไป ไปสมัคร ไปลง ลงทะเบียนเรียน เอ่อ ซื้อตำรานะ ลงทะเบียนซื้อตำรงตำรา จนตำราเนี่ยส่งผ่านผมได้
เอ่อคำบรรยายเน
เอาคำ คำบรรยายเนเนี่ยส่งมาผมสองรุ่นแล้ว
ซื้อคำบรรยายเน
แล้วมันก็ยังอยู่นะ
อยู่ที่เดิม
ยัง ยังแบบเล่ม เล่มยังใหม่อยู่เลย
เออยังไม่ได้แกะเลยใช่ไหมยังไม่ได้แบ่งแยกเล่มรายวิชาใช่ไหม
<chuckles> แกะแล้ว แล้วเรียงด้วย เรียงแบบเป็นซีรีส์เลย ปุ๊บ ๆ ๆ จนจบสิบเล่ม
อ๋อเล่นซีรีส์แล้วอ่า
สิบสองเล่ม เรียงเรียบร้อย แต่ถามว่าอ่านจบยัง ยัง เนี่ยนี่ความเลวร้ายของผม
อืม
แต่อยากอยาก
ก็
ยังไม่อยากเล่น
ก็ก็เดี๋ยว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 อยากให้พี่โก้ลองดูยังไงอัปเดตประมวลกฎหมายก่อนแต่ว่าตอนนี้อยากให้พี่โก้ช่วงท้ายครับอยากให้โก้ฝากอะไรถึงแฟนๆรายการหรือแฟนคลับที่ติดตามผลงานพี่โก้หน่อยเชิญเลยครับ
อืม ตอนนี้คงไม่ได้เห็นผมในหน้าจอโทรทัศน์แล้วแหละ เพราะว่าหยุดแล้วเนาะ ยาวนานตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ จนถึงนี่ปีอะไรแล้ว ปี สองพันห้าร้อยหกสิบ
หกสิบแปดครับ
แปด ผม ผมอยู่บนหน้าจอมายาวนานเกิน ยี่สิบ ปีแล้วเนาะ
ครับ
อย่างน้อยต้อง อย่างเฉพาะช่องสามเนี่ยก็ ยี่สิบเอ็ด ปีแล้วอะ มันก็ มันก็มีความ ความอิ่มของมันใน ในระดับหนึ่งแล้วแหละ ถึงแม้ว่าเราจะรู้สึกว่าเรา เรายังอยากทำมันอยู่ แต่ว่าด้วย ด้วย ด้วย ด้วยบริบทเนาะ เออ ด้วยบริบท ท้ายที่สุดแล้วมันก็ มันก็ต้องมีความเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้น ดังนั้นเนี่ย ในช่วงอายุเนี้ยประมาณสัก สิบ ปีจากนี้ไปเนี่ย บทบาทของชีวิตมันก็ต้องเปลี่ยน ผมก็ไม่ได้อ่านข่าวบนหน้าจอ แต่ผมไปเป็นอาจารย์สอนหนังสือแล้ว อยู่หอการค้านะครับ
อ๋อผมเห็นผมเห็นใน ไอ จี อยู่
ใช่ ผมก็เป็นอาจารย์แล้ว ผม ผมกลายเป็นว่า เขาเรียกอะไรนะ ลงจากหน้าจอใช่ไหม มาอยู่ตรง อ่า การเป็นอาจารย์ แล้วสร้างผมอีกคนหนึ่งที่เป็นคนใหม่ขึ้นไปบนหน้าจอแทน
มีอะไรอยากจะบอกลูกศิษย์ที่เรียนกับอาจารย์โก้บ้างครับ
อ่า ผม ผมรู้สึกว่ามันเป็น มันเป็นอาชีพที่มีความสุขนะ การเป็นอาจารย์อะ จริงๆผมเคยสอนมาแล้วตั้งแต่ ตั้งแต่แบบ สิบ ปีก่อนอะไรเงี้ย เขาเชิญผมไปสอนตั้งแต่สมัยที่ยังมีแค่เป็นปริญญาตรี ตอนนี้ เอ่อ ช่วงที่สอนคราวนั้นก็มีความสุขมากๆแหละ แต่ว่าด้วยความยุ่งของงานใช่ไหม เราก็หยุดไป แล้วตอนนี้พอกลับมาสอนใหม่ สอนเต็มตัวก็ยังมีความสุขเหมือนเดิม กับการที่เราได้ ได้ ได้เห็นเด็กรุ่นใหม่อะครับ ที่เป็นลูกศิษย์เราอะ คือเราบอกเลยว่าเราเป็นคนที่ตั้งใจสอนมากอะ เวลาเราเตรียมอะไรเงี้ย ในเนื้อหาการสอนเนี่ย ทุกอย่างที่มันอยู่ใน ในหัวสมองเรา ในสิ่งที่เราเคยเจอมาตลอด ยี่สิบ กว่าปีอะไรเงี้ย มันเอามาใส่ได้หมดเลย ทุกช็อต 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 เพราะฉะนั้น มัน มัน มันเป็นเหมือนแบบ เขาเรียกอะไรอะ เป็น เป็นสินทรัพย์เนาะ
อืม
สินทรัพย์ทางปัญญาที่มัน ที่มัน ที่มันอยู่ในเนี้ย แล้วมันเอาออกมาใช้ได้ ได้ทุกเม็ดเลยอะ เพราะฉะนั้นคือตั้งใจมากในการสอน อ่า แต่ถ้าเกิดว่าไปสอนแล้วเด็ก ตอนแรก ๆ อาจจะไม่เข้าใจแบบด้วยความสมัยนี้เนาะ มันจะบอกสมัยนี้ก็ไม่ได้บอกว่า อาจจะมีเด็กบางส่วนที่อาจจะตั้งใจเรียนบ้าง หรืออาจจะตั้งใจเรียนน้อย อย่างเงี้ย ก็มีโดดมีอะไรบ้างเนี่ย เราจะรู้สึกว่า เอ่อ เสียดายแทน เสียดายแทนเด็ก ๆ เหล่านั้น เราก็เลยรู้สึกว่า เฮ้ย มาเหอะ อาจารย์ตั้งใจสอนมากเลย แล้วมั่นใจว่าสอนสนุก มาเรียน อย่าโดด เพราะว่าถ้ามาเรียนอะ คุณจะได้อะไรจากผมแบบผมไม่กั๊ก เต็มที่เลย
ผมผมก็จะ
แล้วแบบพร้อมจะแบบว่าดันทุกคนให้ขึ้นมาแบบเป็นผมใน
อ่า ครับ
ใน ในวันหนึ่งบนหน้าจอแบบนั้น อะไรอย่างเงี้ย
ผมผมผมก็จะพี่โก้มาเถอะมาเรียนเนเถอะมาเถอะ
ฮะ
มาอยู่ในมุมกฎหมายเถอะ
สอนสิ สอนสิชวนันท์ชวนันท์ติวผมสิ
มาเถอะ ผม ผมผมเป็นติวเตอร์ไม่ได้ เป็นติวเตอร์ไม่ได้แต่ถ้าบรรยายกฎหมายพอได้แต่ว่าพี่โก้มีสถาบันติวกฎหมายเยอะมากเชื่อผม
นี่ ผมแบบ ผมแบบเล่าให้ฟังนะ ที่หนึ่งเนอะคนหนึ่ง
ว่า
มีน้องที่ ที่เป็นที่หนึ่งเน สอบได้เนที่หนึ่งนะ อ้าว ตัดแล้วเหรอครับ?
ไม่ไม่ตัดตัดเข้าเดียวครับเขาอยากฟังพี่โก้อยู่
มีน้องคนหนึ่ง คือ อ่า เขาได้ที่หนึ่งเน เนาะ แล้วตอนนั้นน่ะ เพื่อนผมอะก็ติดต่อให้แบบมาติวผมอะตัว ๆ เลย <chuckles> สุดท้ายผมมันไม่เอาถ่านเองไง จน จนตอนนี้น้องเขาก็ไปเป็นท่านผู้พิพากษาไปแล้ว เออ
ก็ยังไงเดี๋ยวรอดูแล้วก็ให้กำลังใจนะพี่โก้ยังไงครั้งหน้าจะต้องรบกวนมาสัมภาษณ์ในรายการอีกนะครับวันนี้ขอบคุณพี่โก้มากนะครับที่มาพูดคุยนะครับสวัสดีครับ
ครับผม สวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับและนี่ก็คือเป็นช่วง
ครับสวัสดีครับ
Behind the Scene นะครับวันนี้ได้พูดคุยกับพี่โก้ชาญชัยกายสิทธิ์นะครับก็ได้ทราบมุมลึกๆหลายมุมที่ยังไม่เคยได้ทราบจากพี่โก้นะครับยังไงพบกับรายการ Daily Post ทาง New Journey ได้ใหม่ในวันพรุ่งนี้เวลา ยี่สิบนาฬิกาสี่สิบห้านาทีนะครับในช่วงแรกเป็น Hard Talk ช่วงที่สองจะเป็นรายการ Daily Post ช่วง Behind the Scene นะครับกลับมาพบกันวันพรุ่งนี้สำหรับวันนี้สวัสดีครับ